ใกล้จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วครับ ผมได้มีเวลามาทบทวนข้อผิดพลาดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก่อนหน้านี้ครับ มี สอง ข้อใหญ่ๆครับในข้อผิดพลาดก็คือข้อหนึ่งคือผมแยกไม่ชัดเจนครับระหว่างผลลัพธ์กับการกระทำคือผลลัพธ์ที่ลูกค้าควรจะได้ครับ เราพยายามสร้างความเรียบง่าย จับต้องได้และก็สะดวกสำหรับลูกค้าครับ จนทำให้หลายครั้งครับ ผมกลับคิดไปเองครับว่าการสร้างความสำเร็จนะครับ มันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายขนาดนั้น จริงๆแล้วการสร้างความสำเร็จเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีเนื้อหาสาระที่ต้องทำในรายละเอียดมากมายครับ เหมือนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยครับ จริงๆแล้วตัวเครื่องก็ไม่ได้มีอะไรครับ แบนๆแล้วก็มีหน้าจอ แต่เนื้อหาข้างในของเขาครับ เนื้อหาข้างในมันมีเรื่องราวมากมายครับ เราต้องแยกให้ออก ระหว่างความเรียบง่ายในการใช้งานกับการสร้างงานนะครับ นี่คือข้อทบทวนแล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขครับ ในปีหน้าเองครับ เรายังคงรักษาความเรียบง่าย เข้าถึงได้ แล้วก็จับต้องง่ายๆของผู้บริโภคไว้เหมือนเดิมครับ แต่ในการปฏิบัติงานจริงครับ ในการสร้างงานจริง เราจะละเอียดอ่อน และก็ตั้งใจมากกว่าเดิมครับ ส่วนข้อที่สองครับ หลายครั้งที่เราตั้งใจอะไรมากๆ แล้วเรารู้สึกเครียด จริงๆแล้วความตั้งใจกับความเครียด มันไม่ได้ควรจะเป็นเรื่องเดียวกันครับ เพราะว่าปลายทางของความตั้งใจมันคือความสำเร็จ ระหว่างทางของความตั้งใจครับ มันควรจะมีความสุข เพราะเรากำลังเดินสู่ไมล์ของความสำเร็จ แต่ส่วนความไม่ตั้งใจต่างหากครับ ปลายทางก็จะสู่ความไม่สำเร็จเช่นกัน เพราะฉะนั้นระหว่างทางของความไม่ตั้งใจครับ มันควรจะไม่มีความสุขต่างหาก ผมเองก็จะปรับ mindset ใหม่ว่าเราจะตั้งใจทำงานมากขึ้น พร้อมกับมีความสุขมากขึ้น เราจะทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความเรียบง่าย เข้าถึงได้และเป็นตัวของเขามากขึ้น ในขณะที่เราเองก็จะตั้งใจกับรายละเอียดเบื้องหลังบ้านให้ดีขึ้นเช่นกันครับ นี่คือข้อผิดพลาดสองข้อใหญ่ๆครับที่ผมได้ค้นแล้วก็ทบทวนเจอสองข้อเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติแก้ไขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เจอหนทางแก้ไขทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จขอบคุณครับ